หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมชอบมากนะครับ มันเป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยคำหยาบ แล้วก็เต็มไปด้วยคำสอนนะครับ เต็มไปด้วยคำหยาบ แต่ก็มันไอ้เพราะว่าหนังสือเล่มนี้แหละที่ทำให้พี่ดีนกล้าที่จะอยู่ ตรงหน้า หน้าอะไรวะ หน้ากล้อง โอเค in front of camera โอเค เรามาแปลหนังสือด้วยกัน เราก็จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกัน นักเขียนคนนี้ชื่อว่ามาร์คแมนสันนะครับ เขาจะเขียนหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับประสบการณ์ของเขา แล้วก็เขาจะบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขา ว่ามันแย่ขนาดไหน แล้วเขาก็จัดการกับความเครียดส่วนตัวยังไงนะครับ จนเขาประสบความสำเร็จ The Subtle Art of Not Giving a Fuck มันเป็นหนังสือเล่มสีส้ม เนี่ยตัวหนังสือสีดำ จะบอกทำไม แปลว่าศิลปะตายตัวของการไม่ให้ คำว่า fuck ในที่นี้พี่ดินแปลเป็นภาษาไทยมันรู้สึกไม่ดีนะครับ แต่การที่เรารู้สึกไม่ดีคือการที่เราคิดว่าคนอื่นคิดว่ามันรู้สึกไม่ดี ยังไงวะ คือถ้าเพื่อนๆอ่านหนังสือไปแล้วก็จะรู้เองนะครับว่าทำไมเขาถึงตั้งหนังสือชื่อเรื่องแบบนี้ แล้วทำไมถึงเขาไม่ give a fuck นะครับ การ give a fuck คือให้ความสนใจ not giving a fuck ก็แปลว่า ฉันไม่แคร์
A counterintuitive approach to living a good life.
A counterintuitive to living a good life มันแปลว่าอะไร พี่ดีไม่ต้อง counterintuitive ถ้าแบบนี้มันช้า ถ้าให้แปลทีละตัว a counter intuitive สะกดยังไงวะ intuitive คือถ้าเราจะเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย อย่ากังวลเกี่ยวกับคำศัพท์ว่ามันจะสะกดยังไง มันจะแปลว่าอะไรนะครับ เราอย่าไปคิดมากนะครับ ตามที่พี่ดินได้ยินคือเขาบอกว่า counter intuitive พี่ดินสะกดไม่เป็นนะครับ counter intuitive มันคือว่า contrary to intuition แปลยังไงวะ โอ้โห ยากนะเนี่ย จะแปล ถ้าจะให้แปลเป็นภาษาไทย โอเค พี่ดินขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับ แล้ววิดีโอหน้าจะกลับมาทำใหม่ ไอ้ counterintuitive ภาษาอังกฤษมันเป็น adjective นะครับ แปลว่าการที่จะหาหลักการที่มัน counter ที่มันไม่ตรงตามหลักการแล้วทำให้ชีวิตเราปกติอ่ะ หลักการที่เรา นั่นแหละ
Chapter 1. Don't Try.
Chapter 1 Don't try อย่าพยายามนะครับ บทแรกคืออย่าพยายาม
Charles Bukowski was an alcoholic, a womanizer, a chronic gambler, a lout, a cheapskate,
ไอ้เช้าปตปตสกิเนี่ย มันเป็น womanizer เป็นพวกที่บ้าผู้หญิง alcoholic คือไอ้พวกกินเหล้าเมายาเนี่ย
a deadbeat, and on his worst days,
A deadbeat deadbeat แปลว่าอะไรวะ A deadbeat มันเป็นคนไม่น่านับถือนะครับ disreputable
Disreputable.
disreputable โอเค ย้อนกลับไปใหม่เว้ยยากเว้ย แปลอย่างนี้ ถ้าจะให้แปลทีละตัวอย่างนี้ยากนะ
the last person on earth you'd ever look to for life advice
เป็นคนสุดท้ายเลยที่เราจะหาเขาเพื่อที่จะถามเกี่ยวกับ life advice
or expect to see in any sort of self-help book.
มันไม่ใช่เป็นบุคคลที่เราจะไปหาเกี่ยวกับ self help เป็นหนังสือที่ช่วยตัวเองนะครับ ช่วยให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ มันไม่ใช่เลยนะ
Which is why he's the perfect place to start.
ทำไมหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ดีที่จะเริ่มต้นนะครับ
Bukowski wanted to be a writer.
Bukowski อยากจะเป็นนักเขียน
For decades, his work was rejected by almost every magazine, news
ทำงานมาหลายปีนะครับ เขาก็โดน reject หมดนะครับ
journal, agent, and publisher he submitted to.
ทุกคนเลย journal agent พวก publisher เขาก็ reject หมดนะครับ เป็นนักเขียนที่กาก โอเค
His work was horrible, they'd said. Crude, disgusting,
A crude disgusting ไม่รู้อ่ะ ข้ามไปเหอะ Oh my god ถ้าแปลเธอตัวอย่างนี้นะ ทั้งเล่มเราอีก5 ปีก็โอเค ช่างมันเถอะ เราทำไปเรื่อยๆ นะครับ แปลทีละตัวนี่แหละ
depraved. And as the stacks of rejection slips piled up, the weight of his
Brave The stack of rejection pile up ย้อนกลับไปดูเอง The stacks of rejection pile up คือเป็นเล่มๆเลยนะครับ เยอะมากการที่ไม่ถูกตอบรับเนี่ย
failures pushed him deep into an alcohol-fueled depression.
โอเค แล้วการ failure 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 มันคือการล้มเหลวเนี่ย มันก็ push ไอ้ Mark Manson เนี่ย ในที่นี้นะ Bukowski เนี่ย ไปอยู่ตรง หลุมที่มัน ลึก จนกระทั่งว่ามันเป็นคน ติด เหล้า
That would follow him for most of his life. Bukowski had a day job as a letter filer at a post office.
Bukowski มีงาน กลางวันนะครับที่ post office โอเค post office ก็ไปรษณีย์ทำงานที่ ไปรษณีย์
He got paid shit money and
He got paid shit money แปลว่า แล้วเขาก็ได้ จ่ายเงิน เขาเรียกอะไรวะ โอเค รายได้ แล้วเขาก็ได้รับรายได้เนี่ย เป็นขี้นะครับ คือในที่นี้ shit money คือมันน้อยมากจนเป็นขี้ เป็นเศษขี้นะครับ
spent most of it on booze.
แล้วก็ spend most of it on booze booze นี่คือพวกเหล้าพวกอะไรเนี่ย แต่มันเป็นศัพท์แสลงนะครับ
He gambled away the rest at the
Gamble away the rest gamble away นี่คือการไปเล่นการพนันนะครับ
racetrack. At night, he would drink
คือ racetrack คือพวกแข่งรถก็พนัน ไปพนันที่ลานแข่งรถนะครับ
alone and sometimes hammer out poetry on his beat-up old typewriter. At night, he would drink alone and sometimes hammer out poetry on his
Night drink alone hammer out poetry
beat-up old typewriter.
Old typewriter โอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคราวหลังพี่ดินจะทำให้มันดีกว่านี้นะครับ